โอ้ตายแล้วผู้ชายเรื่องนี้มีวีกิจคนเดียวที่เป็นพ่อพระทั้งเรื่องนะ
ถ้าตอนจบหักมุมวีกิจเกิดใจแตกขึ้นมาทำไงวะ
เป็นเพลย์บอย
เออ
แต่เขาบอกว่าตอนจบคือตัววีกิจนี่คือรู้เรื่องทุกอย่างนี่คือรู้มา
ไม่รู้
รู้รู้
ตั้งแต่ต้นแล้วเพราะว่าจับทางมาตลอด
อืม แล้วถ้าอยากรู้ว่าเขาจะรักมูนินหรือมูตาต่อไป
โอ้วันนี้เจอเคนภูมิภูมิ
อืม
ทำไม
เคนภูมิภูมิก็แบบคือโดนกระแสว่ามันไม่ค่อยมีบทบาทอะไรในเรื่องนี้เคนภูมิภูมิเขาบอกว่า
อ่า อืม ใช่ใช่เพราะเราก็ได้ยินเหมือนกัน
แต่ผมอะเหมือนผมก็เล่นเต็มที่แล้วเหมือนบทอะมันน้อยจริงๆเพราะว่า
อืม
ใช่
ตัววีกิจอะมันเป็นผู้ชายเงียบๆขรึมๆง่ายแต่ว่าก็เรียกว่าดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้แหละเพราะยังไง
อืม
ใช่
ก็แบบพี่ๆทุกคนล้วนแต่มีประสบการณ์นะไม่ว่าจะเป็นธัญญาปิ๊บละวิทย์
มัน
อืม
แล้วเจนนี่อะคือแบบเขาก็ดีใจที่เล่นเรื่องนี้
ถึงบทจะไม่ค่อยมีบทบาทมากนะแต่คือตัวละครอื่นๆมันก็ช่วยส่งให้ตัวละครตัวนี้ดูดีขึ้นมาเห็นไหมทุกคนก็พูดถึงว่าวีกิจเป็นคนดีไง
ใช่ อืม
แค่นั้นมันก็น่าจะโอเคแล้วนะ
เป็นคนโง่ <laughs> อะไร
เป็นคนดี
หลังๆอาจจะเริ่มเยอะนะ
เขาเป็นคนดี
อะไร
หลังๆคนจะเริ่มมีเยอะเพราะว่าเหมือนตอนที่เขาถ่ายแล้วเขารู้สึกว่าหลายคนเริ่มอินกับการที่เห็นวีกิจ
อืม น้อยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ตัวมุนินเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันมองกลายเป็นว่ามันดูน่ารักเขาก็เลยแบบจับให้คู่เนี้ยจากหลังสังเกตหลังๆจะเริ่มเห็นกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ เออเออเออ แต่
อันนี้ก็ฟังจากที่ในกองเขาพูดมาเมื่อวานตอนสัมภาษณ์ไง
อืมอืมแต่เคนเนี่ยหนังเหนียวนะ
ทำไม
ฟันไม่เข้า
ว่าเขาอีกแล้วอ่ะว่าแค่นี้แล้วเขาเรียกว่าดัดฟันแบบไม่ถอนฟัน
ถูก
เออฟันจะเยอะไปหน่อยหนาวด้วยช่วงเนี้ยฟันออกปากใช่
จ้า
ไม่ใช่ นี่ก็แซวเขา
ภรรยาเริ่มจะปรึกษากันแล้ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะ คุณสันขึ้นเครื่องเรียบ
อืม
อืมนะฮะ
แต่แล้วเดี๋ยวความแตกแล้วฉันว่าคุยไปคุยมาความจะแตก
ใช่ คุยไปคุยมาความแตก
ขึ้นเครื่องไปไหน
คือไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเหรอ
คุณสันโทรมาหาคุณภพบอกว่าอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ
ใช่
เสียงจ๊อกจ๊อกจอแจเลยค่ะ
ต่างคนต่างหลอกเห็นไหมเขาขึ้นทวิตเตอร์เลยแอบหลอกเมีย
จะให้ไปช่วยเคลียร์
ก็ขำ
จริง วันหลังฉันจะเอาป๊อปคอร์นมานั่งดูละครเรื่องนี้ฉันต้องเพลินมาก
บอกไม่ตรงกันตลกวะ
นั่นน่ะสิ
วันหลังควรจะเตรียมกันให้ดีๆนะ
นี่ไงเอาละ
เอาเตรียมกันส
จับได้หมดแล้ว
ิ
บ้านแตกแน่
และลูกนี่เป็นตัวยุยงเลยนะต่อเนี่ยต่อนี่มาแมงโก้เมื่อวานใช่ไหม
ใช่มาเหมือนกัน
นะฮะมาก็ฮอตเชีย
ถูกเมื่อวานก็มีแต่คนขอถ่ายรูปเต็มไปหมด
ฉันเห็นแล้วล่ะ
แม่ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ยคงเป็นแอปอะไรสักอย่างในโทรศัพท์แล้วล่ะครับ
ดูดิดูดิ
นี่คุณแอล ลูกต่อบอกว่ามันคงจะใช้แอปสร้างเสียง background เนี่ยแหละค่ะ
โอ้
อ๋อ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วตัวผู้ชายเองเนี่ยคือตอนเคยตอนที่ผอไปเจอกับเพื่อนเนี่ยในดิฟเฟอร์จำได้ใช่ไหมที่แบบที่เที่ยวผับเลย
ในดิปเปอร์ <laughs> บอกชื่อทำไม
เราก็ไปบอกชื่อไม่เพราะเราเห็นไงเรารู้ไงก็เลยบอกว่าเหมือนเขาไปเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีแอปนะมีเทคโนโลยีซึ่งผอเนี่ยยัง
เออ เออเออเออ เออ เออเออ เออเออ
เออ
ไม่รู้
ครับ
อ๋อ
ก็เลยเหมือนสอนกันนี่ไงแล้วกลายเป็นว่าไปหลอก
อ๋อ
เออ
คราวนี้ก็เอามาใช้ไงเพราะว่าในเสียงก็จะมีทั้งเสียงอยู่บนถนนเสียงอยู่ที่สนามบินเสียงอะไรเงี้ยเหมือน
อืม
นี่
ปลอมได้
เป็นแอปหลอก
อ๋อเดี๋ยวคือ
ปลอมได้
จริงๆเดี๋ยวนางเอกจะหลอกมอมอ่ะอะไรอ่ะ
<laughs> แล้วเสียงกรี๊ดของคุณแอลเนี่ยใช้แอปอะไรคะ
คิด
ขำ
อันนี้
ได้
อ่ะ
น่าจะไม่มีนะ
อ๋อ
ขำอ่ะเออ
อ๋อ
อาจจะกินไม่ถึงเปล่า
อยากได้แอปแบบนี้บ้างนะฮะเอาไปหลอกใค่รจ๊ะ
ใช
จริงๆอย่าหลอกกันเลยเอาจริงๆก็ไม่รักกันแล้วก็ทำไมฉันไม่รู้ไม่
อืม ถูก อืม
ง่ายๆเลยนะอยู่ที่เงียบๆไม่ต้องมี
เข้าใจอ่ะ
อืม
เสียงแอปหลอกหรอกเงียบๆแล้วก็
แล้วบอกเขาว่าอะไร
บอกว่าไม่ได้อยู่ที่นั่น
ทำบ่อยอะค่ะ
พูดถึงอีกหนึ่งตัวละครที่แบบที่ดูติดตามกันก็คือตัวของต่อใช่ไหมเมื่อวานอย่างที่มาเมื่อวานเขาก็พูดถึงกระแสละครที่ตัวเขาออกไปข้างนอกเห็นได้ยินเขาพูดบอกว่าเหมือนประมาณว่าออกไปข้างนอกเนี่ยเราไปแถวแถวทางเมเจอร์รัชโยธินแล้วก็เดินผ่านแม่ค้าเนี่ยด้วยความอินจัดก็เหมือนไปพูดประมาณว่าเหมือนคล้ายๆจะคล้ายๆว่าแบบว่า
เราไม่โกหก อ่าอ่า เออเออเป็นยังไง อืม ด่า อ่ะ
เนี่ยรู้ไหมทำให้ป้าเนี่ยขายของไม่ได้เลย
เพราะว่าป้าต้องมานั่งดูแลงานป้า
อืม
คือป้าก็ดูแลเงาไปด้วยคนก็ดูแลเงาไงกลายเป็นว่าพอคนไปดูแลเงาเสร็จปุ๊บไม่มาเดินถูกป้าไม่ออกมาช้อปปิ้งก็กลายเป็นว่าเหมือนเขาเข้าใจอินกับบทของต่อไปว่าคิดว่าต่อในเรื่องเนี่ยเหมือนเป็น
ปิดร้านเหรอ อ๋อ คนก็ไม่ออกมาช้อปปิ้ง อ๋อ อ๋อ
แบบ ข้ามเพศอะไรอย่างงี้นิดนึง
เป็นขวัญเป็นเก้งกวางบางชะนีไป
ถูกต้องเขาก็เลยกลายเป็นว่าบอกว่าอ้าว
จริงๆไม่เป็น
ถูกต้องไม่ได้เป็นเขาเป็นผู้ชายเขาเลยบอกว่าป้าเขาเลยเหมือนแซวๆอ่ะอ้าวหนูไหนๆก็ไหนๆละซื้อตุ้มหูป้าหน่อย
อืม
<laughs> ป้าขายตุ้มหูอะแล้วป้าให้แบบ
เออโอเคนะก็โอเคนะ
สรุปนางก็ซื้อมาใส่ป่ะ
เออ
เขาไม่ได้ซื้อเขาก็เหมือนแบบยืนคุยไป
เป็นต้องติงเมื่อวานก็ใส่มาอย่างงี้
อย่างนี้
ใส่เหรอใส่วะไม่เห็นไม่ได้สังเกตเออ
ฉันไม่รู้
แต่กระแสดีถึงขั้นขนาดที่เดินซื้อเนี่ยตัวแบบเหมือนตัวแม่ค้าเองก็ยังดูละครนะ
เออ อืม อ
อืม
คือแบืบดูย้อนหลังดูอะไรกันเรียกว่ากระแสเรื่องนี้คือแบบโอ้
ม
อืม
โหแรงจริงอ่ะ
อ๋อ เออจริง
คือคนดูเยอะมาก
ใช่
ๆแรงจริงน่าปลื้มใจคือไปถามดาราทุกคนเลยนะก็คือปลื้มใจกันหมดเลยว่าแบบเออถึงมันจะแบบโดนติติงอะไรถึงตอนท้ายตอนแรกไงที่เจนนี่บอกโอ๊ยเล่นน่าเบื่อมูตาตาแข็งโรคจิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังๆทุกคนชอบเป็นกันเป็นแถว
ใช่ ถูกต้อง อ่า ใช่ ถูก อืม
ชอบมูนินกันเป็นแถวเลย
ใช่อย่างนี้ตัวอย่างตอนเมื่อวานตอนที่ไปตามสามีก็เหมือนกัน
อ่าอ่า
<laughs> แล้วที่เขาเห็นกันนั่งนั่งนั่งคือเขาดูจริงจังมากตอนแรกนั่งรถแล้วพอจะไปตามกลายเป็นปุ๊บไปนั่งมอเตอร์ไซค์
จริงจังนะ
อืม
ที่สำคัญคือเห็นไหมนพนภาไม่พอใจที่มอเตอร์ไซค์ขับช้า
เออ
ตบหัว
<laughs> จริงเหรอ
แล้วใช่ตบหัวแล้วพอเมื่อวานพอไปเช็คทวิตเตอร์เขาบอกว่าลองให้มีใครนั่งอย่างเงี้ยแล้วฉันเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์นะจะตบมันลงนะ
ลง ฉันลงแล้วก็มาตบกลับด้วยนะ
คือลงแล้วตบมันคืนก็เลยบอกว่าเรื่องจริงเขาคงไม่ชอบหรือเปล่า
เออ เออ
ใครมันจะไปยอมให้ตบหัวขนาดนั้น
อารมณ์มันขึ้นอารมณ์มันขึ้นเธอก็ต้องเข้าใจ
คือต้องรีบ
เขารีบ
เลย
ตามผัวคือผัวกำลังจะไป featuring กับเมีย
ถูกต้อง
คือเอาจริงถ้าเกิดชีวิตมันจะยากขนาดนี้นะก็ไม่ต้องมาตามหรอกไอ้ผัวเนี้ย
น้อย ก็อยู่เฉยๆไหมหรือยังไงเออ
ไม่แต่ก็มีอย่างราชนก
เออปล่อยมันไป
มี
ไงที่เขาบอกว่า <laughs> คอยสร้างความร้าวฉาน
เออเออเออ
ที่บอกว่าเหมือนให้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกว่าโอ้โหยกเครดิตให้เลยนะพอมาเล่นเรื่องนี้ก็เหมือนเกิดไปเลยอะไรอย่างงี้เพราะบทถึงจริง
อ๋อ ฉันจะบอกว่าโฆษณาเยอะขึ้นทุกทีเลยนะฉันไม่พอใจแล้วนะเพราะว่าโฆษณามันเยอะนะ
มันทำให้เราได้ดูราคา
เออมันทำให้เราดูสั้นลง
ละครช้าขึ้น
ถูกต้อง
น้อยลงแต่ว่าตัวละครเองอ่ะเขาก็จะแบบเป็นผลดีกับตัวละครไงเพราะมีส่ปอนเซอร์สนับสนุนเยอะแต่
ใช ถูกต้อง
ถูก
คนดูนี่ก็แบบ
รอนาน
อะไร นี่ขั้นอีกแล้ว
ถูกต้องแต่ถ้าทางคนจะ
12 ราศีปะเนี่ย
ไม่ใช่
คือดูอยู่อยู่ๆก็ไปอีกแล้ว
คนจะติดใจแอปนี้มากเลยนะรู้สึกเห็นทวิตเตอร์ขึ้นกันหมดแล้วสรุปคือแอปอะไร
ทำไมเป็นฉันฉันจะ
เรียกว่านี่ไงแอปหนีเมีย
นี่ไงแอปหนีเมีย
โอ๊ย
แอปนรกแอปสารเร็วโอ้โ
แอปนรก
แต่เป็นฉันฉันจะเอาแอปทำเสียงเงียบ
ห
สมมติพ่อโทรมา
ก็เงียบเฉยๆก็ได้ไหม
สมมุติว่าพ่อเลยนะ
พ่อโทรมา
เออต่อแล้วต่อแล้ว
ทำไมต้องสมมุติอ่ะ
อยู่ผับ
แล้วไงต่อ
พ่อโทรมาอยู่ผับ
สรุปพ่อดูอยู่
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อทำงานอยู่ครับพ่อ เขายังไม่เลิก
แอปทำงานแอปทำงาน
แอปทำงานนะ
แอปทำงานเราก็ตั้งชื่อแอปไปตามเรื่อง
เออ เฮ้ยแต่เราสงสัย character หนึ่งคือ
ต้อง
ใครนะหัวหน้าใหม่ของมุตาเนี่ยคือไงเขาชอบมุตาเหรอเขาแอบกิ๊กกับมุตาเหรอ
หัวหน้าใหม่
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 มุ
หัวหน้าใหม่
ที่อยู่ที่โรงงาน
นิน
หัวหน้าใหม่กับมูนินน่ะ
ไง
โอ๊ยเป็นใครก็ชอบป้าแซบขนาดนั้นน่ะ
หมายถึงมุตาเอ้ยมูนินที่แบบ
มุนิน
แต่กระแสก็เยอะนะทางทวิต
สวยๆใช่ไหม
อ๋อ
เตอร์เขาก็พูดถึงเยอะว่าแบบว่าไม่น่าเชื่อว่าตัวของบอสของนางมุนินที่แบบไปอยู่เนี่ยบริษัทก็ดูแบบเล่นเป๊ะ
อืมอืมอืม อืม
คือเล่นแบบดูดีอ่ะคือเดินเข้ามาปุ๊บก็หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยดูบอสน่ารักจังอย่างนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เข้ามามีบทบาท
อืมอืม อืม ตัวละครหน้าตาดีหมดเลยฉันชอบเพื่อนของวีกิตอะที่เมื่อวานมานั่งสืบอะ
เพื่อนใหม่ใช่ไหมที่เป็นนั่งสืบเป็นธนาคาร
รู้แล้ว
ที่มานั่งสืบเปรียบเทียบตัวละคร
ใช่แล้วเขาก็มีแซวกันว่าเอ๊เพื่อนของวีกิจเนี่ย
นี่มันจะเป็นเก้งหรือเปล่าอ้าว
ไม่ใช่เป็นเจนยานทิพย์หรือเปล่าคือรู้ตั้งแต่ตอนที่เห็นว่าตอนที่เขาเทียบรูปกันว่าแบบ
เห็นรูป ว่า
เออ
ผมว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะ
คนนี้มันเป็นอย่างนี้และคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือเมื่อวานพอมารู้
เออ
นี่ฉันว่าดูจากท่าโพสก็รู้ปะคือมุนินหันอย่างนี้แล้วก็มูตายืนตรงๆ
เสร็จปุ๊บ ไม่แล้วอย่างเมื่อวานที่เขาพูดถึงเรื่องตามสืบเขาก็เลยบอกว่าเป็นโคนันหรือเปล่าคือตามสืบได้แม้กระทั่งว่าแบบรถเขาใช้ที่ไหนการเงินจ่ายเท่าไหร่
เออ เออทำอาชีพอะไรวะ
เป็นจริงๆเป็นนักสืบไง
คืองงอ่ะกลายเป็นว่าแบบสรุปคือคุณทำอาชีพอะไรอ่ะ
ไม่เขา เหมือนถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแบบอะไรนะ นายธนาคารหรืออะไรสักอย่างเขาเคยมาทำบัญชีด้วยกัน
ใช่เขาเป็นนายธนาคาร
คนแบบนี้นะถ้าเกิดไม่ช่างสังเกตมากคือมันต้องอยากรู้เรื่องชาวบ้านมาก
ถูกต้อง
คือแบบสืบเสาะ
เรื่องนี้ต่อไปเวลาฉันไปธนาคารฉันไม่ต้องกลัวเรื่องความลับของฉันรั่วไหลเหรอหรือยังไง
โอ้ยเขาไม่สนใจหรอก
เธอเป็นใครเธอเป็นใคร
อ้าว ก็กลัวบ้างไม่ได้เหรอ
เธอเป็นวีกิจมุนินเหรอหรือยังไง
ก็ทุกทีที่ชอบโทรมาตาม
นี่เขาบอกแล้ว
อุ้ยแอปที่ใช้ในการในแรงเงาคือ Fake Call Location เสียตังค์ด้วยนะ
Fake call location
ไปหาซื้อไปหาดูกันได้นะฮะ
จ๊ะ มันมีทำเสียงเงียบไหมคะบอกมาที พิมพ์ต่อไปด้วย
กำลังสงสัยว่าบริษัทนี้ดีเนาะให้ขับรถแบบหรูๆแพงๆด้วย
เอารถประจำตำแหน่งไงรถประจำตำแหน่ง
เออแต่หลายคนก็ตั้ง แง่นะว่าแบบเอ๊ะทำไมรถหรูจัง
ก็บางทีบริษัทอ่ะมันต้องไปพบลูกค้าต้องมีความน่าเชื่อถือ
เราก็เป็นอาชีพที่น่าเชื่อถือนะก็ส่งมาให้ใช้บ้างอะไรบ้างก็ดีนะ
ใช่ ดูดิคนนี้อินมากถึงขั้นเอารูปมุนินขึ้นเป็นรูปตัวของตัวเองในทวิตเตอร์
แรงตรงนี้ นี่จะเลี้ยงฉันจริงๆเหรอคะอย่าเลยค่ะเพราะทุกวันนี้คุณก็อาศัยเงินของคุณนพนภาไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเรียกว่า quote wording กันที่แบบ
ฉันไม่อยากฉันไม่หลากอะไรนะ
พูดอ่ะ ฉันไม่
ฉันไม่อยากกิน
ฉันไม่อยากกินเงิน
อยากกินเงิน
เงิน
ลูกผู้หญิงด้วยกันโอ้ยแซ่
ลูกผู้หญิงของกัน
นะฮะ
บนะ
แต่เมื่อวานก็ได้กินเงินลูกผู้หญิงด้วยกันนะ
เอา 15,000ใช่ไหมค่าเนื้อไป
15,000 นะฮะ
22,000
ค่าอะไรด้วยอะวาย
ทั้งหมดค่าไวน์รวมทั้งเบ็ดเสร็จทั้งหมดมื้ออาหารทั้งหมดอ่ะ 22,000ไม่ได้กินแล้วคือที่สำคัญคนที่จ่ายเป็นใคร
ไม่ได้กินเลยสักแอะนึง เป็นนมละพา
ถูกและค่าเสียหายอีกแสนกว่าบาทที่เมื่อวานบอกคือแบบว่าสะใจมากเมื่อวานเห็นดู
แรงอ่ะ โอ้ยจะมีผอ.จะมีสามีอย่างนี้ไว้ทำไม
ตานี่หยุดประชดประชันสักทีได้ไหม
มีการด่ากันด้วยนะฮะ ในทวิตเตอร์
ผอไม่รู้สึกตัวเลยว่าโดนด่าไปไม่รู้ต่อกี่ดอกต่อกี่ดอก
และแน่ใจ ว่าคุณจะเลี้ยงฉันไหว ของดีราคาประหยัด มันไม่มีหรอกนะ
ไม่มีหรอกนะคะ
นี่เล่นเองวะเนี่ย
เหรอ
คอนโด
ดู
อิน
ซื้อรถซื้อแหวนเพชรตามสูตรอะไรพวกนั้นน่ะ
บทด้วย
มันไม่มีจริงหรอกตา
ฉันก็ไม่ได้อยากจะได้ของโหลๆแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
แล้ว
แต่ออนได้แข็งมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่ฟังเสียงเรารู้สึกเหมือน มุนินเมาหรือเปล่า
เอาใบหย่าของเมียโบท็อกซ์มาให้ฉัน แล้วฉันจะยอม
โอ้โห จะทำให้ชีวิตแบบพังเลยนะ
โอ้
เรื่องของความรัก
เพราะเอา
ตาก็รู้
คือตอนแรกจะเลิกแล้วไงเพราะนบนภางคนเดียวเนี่ยแหละ
ว่ามันเป็นไปไม่ได้
ใช่ถ้าตอนนั้นไม่มาขู่
ไม่ส่งคนไปไอ้นี่นะไปซ้อมเพื่อนก็
ใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นนะ
ก็นี่ไงก็ตอนแรกก็จะเลิกเพราะว่าเมื่อวานวีกิจก็ขออีกแล้วว่าแบบขอให้หยุดเถ่อะ
ใช
ถูกแต่เขา
แต่ด้านโดนปืนตามล่าอีกตามมาขู่อีกก็ใครจะหยุดอ่ะ
ใช่ ก็เลยไม่จบใช่
แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงที่แบบ ต้องแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอ่ะเธอทำฉันก่อนเธอตบฉันก่อนฉันเอาคืนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มึนแล้วไงวางยาชัวร์
วางยานะฮะโดนวางยาไป
มอมยาไปแล้วเดี๋ยวจะ
น้อง มาดูหน่อยสิไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไปหานพนภาแน่นอน จากแผนที่วางไว้
ไม่ต้อง ไม่ต้องสืบเลย
ถูกต้อง
พี่
ของดีราคาประหยัดไม่มีหรอกโค้ดความมาจริงๆนี่ดูกันแบบส่งลงต่อส่ง
ไหวป่ะพี่ ตาพี่
นะฮะ
พี่เฮ้ย
เดี๋ยวเรารอดูกันว่า นพนภาจะแวดขนาดไหน
อันเนี้ยแหละแซ่บมากฉันจะบอกเดี๋ยว
ถูก
จะมีตบไหม
คิดดูดิ
ตัดเป็น teaser มาเลยนะเพราะ
ฉัน
ตบไหม
ตอนที่แบบโวยวาย
ไม่รู้เดี๋ยวก็มารอทั้งบ้าน
เนี่ยรอหน้าบ้านอ่ะ
รอกันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะ
แล้วไง
ลูกก็มารอ คนใช้วะชอบ happy ตรงนี้แหละมารอทำไม
คือจะบอกว่าคนใจเรื่องนี้คือแบบทุกอย่างจริงๆ
ต้องมีส่วนร่วมกับบ้านนี้ตลอดนะ
ผ้าใบมือถืออะ
ถูกต้อง
จิ้มอยู่ได้24 ชั่วโมง
เจิ้มอยู่ได้
พ่อมันไม่มีผิด
แต่สองคนที่เล่นเป็นลูกอะอยากจะบอกว่าเล่น
เข้าใจปะ
นิสัยเหมือนพ่อมันไม่มีผิดเหรอ
เก่งนะ
ก็จิ้มอยู่ได้ไงจิ้มอยู่ได้24ชั่วโมง
จิ้มมือถือไง
จิ้มมือถือโอเค
อ๋อ
เขาพูดเป็นนัยยะ เขาพูดเป็นนัยยะ
ยังไม่นอนอีกเหรอครับเนี่ย ตี 2แล้วนะฮะ
นี่มาขนมาทั้งบ้านเลยอ่ะ
จะให้แม่นอนได้ยังไงล่ะลูกก็อานภาน่ะสิร้องกรี๊ดลั่นบ้านตั้งแต่ตี
โอเค
แล้วอยู่อย่างนี้นะเชื่อไหมคือต้อง
หนึ่งอ่ะแล้วก็เปิดไฟสว่างโล่งเกมไพร่พลมารอรับไอ้ภพเนี่ย
แล้วคุณแม่ก็ต้องเห็นแม่ของวีกิจก็ยิ่งแบบ
อ๋อ
ยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่ในสายตาของคุณแม่ที่จะมาเป็นลูกสะใภ้
ใช่
แม่เลยนอนไม่หลับเนี่ย
ของลูกชายนึกออกปะเพราะว่าตอนนั้นนี้ก็ไม่ชอบอยู่แล้วที่ไปแย่ง
ไปเป็นเมียน้อยเข
อืม
ถูก
เป็นไงล่ะบัวไปสืบมาได้เรื่องยังไงบ้างก็คุณพบนะสิคะบอกว่ามีธุ
า ความเป็นจริงก็คิดดูดิมันไม่มีใครหรอกที่อยู่ๆเดี๋ยวตอนหลังจะมาแบบเอ้ยดีเหมือนกัน
ระด้วย
อืม
ได้อย่างเดิมอ่ะแล้วเป็น
แต่ที่ไหนได้
ใช่
ครอบครัวเดียวกันอ่ะ
แอบนัดไปเจอสาวค่ะ
แต่ไม่แน่นะถ้าเกิดแบบ
ความจริงเปิดเผย
เวรกรรม
คิดว่าความจริงเปิดเผยว่าเป็นคนละคนอะไรเงี้ยอาจ
ทีนี้จะเป็นใครอีกแล้วเนี่ย
แม่ก็
จะยอมรับได้ก็ได้
แม่อาจจะยอมรับได้แล้วยังไงผู้หญิงคนนี้เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมากอะไรอย่างเงี้
เป็นอย่างนั้นไปอีกนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้คุณผู้ชมไปดูต่อดีกว่า
เอาไปแล้วเหรอ
ยังไง
ไปแล้วเหรอ
แล้ว ถูกต้องก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าหลังจากนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างที่เราบอกหรือเปล่าเรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งกระแสละครดีๆที่เรานำมาตอกไข่ใส่ละครในวันนี้นั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะแล้ววันพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อๆไปในรอบอาทิตย์นะเราจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันอีกต้องติดตามในตอกไข่ใส่ละครเท่านั้นนะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่มินมากครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ลากันไปแล้วก็พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับคมchadluek เม้นเมานั่นเองครับ
ลืมทำท่า